ก่อนดูย้อนหลัง กราบงามๆ กดติดตาม subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง ห้า ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว มาถึงช่วงนี้ครับคุณผู้ชม อร่อยสุดเขตกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับ เราไปทั่วเลยคุณผู้ชม วันนี้ผมอยู่หัวหินนะ มีคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งปกติพูดถึงคาเฟ่คุณผู้ชมนึกถึงอะไรนึกถึงตลกเฮ้ยไม่ใช่ นึกถึงเขาเรียกว่าเบเกอรี่ เครื่องดื่มนะ สีสันต่างๆ กาแฟกาแฟ แต่วันนี้ไม่ใช่แล้วนะ กุ้ยช่าย เดี๋ยวติดตามดูวันนี้เลยนะครับ อร่อยสุดเขตครับ ช่วงอร่อยสุดเขต สนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรหยวน ดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์ ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิว เป็นน้ำจิ้มได้ หมักเนื้อสัตว์ได้ทำกับข้าวได้ หาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์หรือ add ไลน์อร่อยสุดเขตวันนี้ครับ เรามาตามหาของอร่อยไกลกันหน่อยถึงหัวหินเลยครับ เริ่มต้นที่ร้านปลาทูรวยนะครับ ร้านนี้เป็นสวรรค์ของคนรักปลาทูครับ เพราะว่าทุกเมนูคือปลาทู เมนูที่มาแล้วห้ามพลาดก็คือ แกงส้มพริกนกปลาทู ไข่เจียวปลาทู ส้มตำปลาทูทอด น้ำพริกปลาทู และปลาทูทอดกรอบ อีกร้านที่จะแนะนำก็คือ ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำตำลึงหน้าวังก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสแซ่บที่เครื่องเยอะ ทั้งหมูสับหมูชิ้นปลาเส้น ตับไส้หัวใจกระเพาะลูกชิ้นโรยด้วยเกี๊ยวกรอบชิ้นเล็กๆ สั่งกันเลยครับ เสร็จแล้วก็ไปเดินเที่ยวกันต่อซื้อของฝากกันที่ตลาดน้ำหัวหิน สามพัน นาม สถานที่เขากว้างขวาง จะนั่งรถไฟหรือเรือ นั่งเรือชมวิว หรือจะเดินเลือกซื้อของฝากของกิน ที่นี่ก็มีให้ครบเลือกได้มากมายเลยครับ ส่วนร้านที่เราจะมาแนะนำในหัวหินวันนี้ ต้องบอกเลยว่าเป็นร้านกุ้ยช่ายแต่ว่าไม่ธรรมดานะครับ อยากรู้ว่าพิเศษยังไง ตามพี่ตี๋อ้วนมาดูเลยครับ คุณผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกที่ผมพูดเปิดรายการไปว่าตอนนี้คาเฟ่เนี่ยไม่ใช่คาเฟ่ที่มีเครื่องดื่มแล้ว แต่ร้านเนี่ยเขาเป็นคาเฟ่กุ้ยช่ายนี่เจ้าของร้านคุณลุงสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตี
เปิดกี่ปีละ
เปิดมาเกือบเจ็ดปีแล้วค่ะ
เจ็ดปีคุณผู้ชมที่บอกไม่เจ๋งจริงๆอยู่ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันทางเข้ามาก็ลึกพอสมควรนะ
ค่ะ ต้องตั้งใจมาจริงๆ
ต้องตั้งใจมาจริงๆ
ค่ะ
ทำไมอยู่ดีๆเอากุ้ยช่ายมาทำเป็นคาเฟ่ครับ
คือเป็นคนชอบทานกุ้ยช่ายนะคะ แล้วเราก็มองว่า เอ๊ะ กุ้ยช่ายจริงๆเป็นสตรีทฟู้ด เราสามารถทำพัฒนาเขาให้ดี ให้ยกระดับขึ้นมาให้มันเป็นมากกว่าสตรีทฟู้ดน่าจะดี ก็เลยลองมาทำ เอ๊ะ เราลองมาทำเป็นคาเฟ่กุ้ยช่ายแห่งแรกในโลกดีกว่า
<laughs> กุ้ยช่ายที่ร้านมี
<laughs>
ความแตกต่างจากกุ้ยช่ายที่เราเห็นในตลาดทั่วไปยังไงบ้าง
คือมันเป็นสูตรจากครอบครัวเราที่เราทำเราเป็นก็คนเป็นคนจีนอะนะคะครอบครัวทำตอนสมัยก่อนก็เป็นแป้งหนาๆแต่ว่าเราก็จะแบบว่าเอ๊ะอย่างนั้นเราทำให้แป้งมันบางดีกว่าไหมก็เลยตั้งใจว่าเอ้ยเราจะต้องทำกุยช่ายแป้งบางที่บางที่สุด
ครับ เออ อ่าคุณผู้ชมเขาเคลมเลยว่าร้านเนี้ยกุ้ยช่ายนะแป้งบางสุดไม่พอแล้วก็มีกุ้ยช่ายแปลกๆด้วยร้านนี้
ใช่ค่ะเราก็จะมีไส้หัวปลีโบราณ
เออ
อ่าไส้มะละกอกรอบแก้วนะคะหน่อไม้เห็ดหอมอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็เผือกค่ะ
โอ้โห เออ เออแล้วก็มีแบบที่เป็นทอดด้วย
มีค่ะเป็นกุยช่ายเทมปุระค่ะ
นี่คุณผู้ชมผมมาด้วยสิ่งนี้เหมือนกันนะกุ้ยช่ายเทมปุระแล้วถ้าเห็นบอกว่าร้านเนี้ยถ้าเกิดดูป้ายคุณผู้ชมก็จะเขียนว่าผัดไทยห่อแตก
<laughs> ใช่ค่ะ
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าเรามีเมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งเป็นผัดไทยนะคะเวลาเราห่อมันก็จะห่อไม่มิดมันก็เลยกลายเป็นห่อแตก
อ่า ในร้านเนี่ยพอบอกว่าอุ้ยกุ้ยช่ายมันขึ้นไปเป็นคาเฟ่แล้วราคาเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็ราคาเนี่ยก็เราจะขายอยู่กล่องละสี่สิบบาท
สี่สิบบาทนอกจากนั้นเห็นบอกว่านอกจากกุ้ยช่ายแล้วมีเมนูอื่นอีกด้วยใช่ไหมฮะ
ตอนนี้มีผัดไทยอ่าฮาวายเอียนค่ะ
โอ้โหมีอะไรเนี่ย
อ่ากับกับสมูทตี้ซึ่งเป็นสับปะรดพ่นไฟอันนี้ได้ไอเดียมาจากสับปะรดซึ่งมันเป็นของดีของประจวบอะค่ะ
อ่าอ่า
เลยเอามาพัฒนาทำเมนูใหม่ขึ้นมา
เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าว่ากุ้ยช่ายเขาหน้าตาเป็นยังไงแป้งบางจริงไหมเดี๋ยวผมคงได้ชิมแล้วก็ขอบคุณมากที่เก็บตะโก้ไว้ให้ด้วย
<laughs> ค่ะ
ตะโก้ใสลุงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าหน้าตาเป็นไงนะฮะ กินอะไรก็ตามอย่าลืมนะครับกินร้อนช้อนกลางล้างมือนี่ช้อนเป็นกำเลยรายการนี้นะฮะโอ้โหมาอันแรกเลยกุ้ยช่ายเทมปุระคุณผู้ชมเพราะอะไรเขาถึงทำเทมปุระเพราะว่าแป้งเขาบางมากเพราะนั้นจะมากินแบบเทมปุระทอดแบบทั่วไปลำบากเขาก็เลยต้องหาวิธีการทำเป็นกุ้ยช่ายทอดมาดูเลย อือหือนี่นะคุณผู้ชมนี่เห็นไหมโอ้โหกรอบมากฟ้าบอือหือ แป้งร้านนี้ถือว่าบางที่สุดเลยนะตั้งแต่เห็นกินกุ้ยช่ายมาบางมากอ่ะ อืม โอ้ยดีมากอร่อยน้ำจิ้มแซ่บมากมาลองแบบบางมันดีกว่าโอ้แป้งบางมากอ่ะผมอยากลองชิมไส้นี้ มะละกอกรอบแก้วนี่ หวานหวานนะฮะกรุบกรุบกรับกรับ ใส่น้ำจิ้มไปเนี่ยผมว่า เพราะมันเป็นมะละกอไง ตัวต่อไปที่น่าลองเนี่ยหัวปลี ผมป่าให้ดูหน่อย โอ้โห เห็นไหมไส้แน่นมาก แป้งบางมาก อืม มันก็แปลกไปอีกแบบนะนี่หน่อไม้เห็ดหอมลองหน่อไม้เห็ดหอมด้วย แป้งบางมากอ่ะเหมือนกินไส้เปล่าๆ แทบไม่โดนแป้งเลยโอ้ยดีมากลองมาเลยนี่ เมื่อกี้ชิมกุ้ยช่ายไปแล้วคราวนี้เราก็จะมาชิมอีกเมนูหนึ่งที่แตกต่างกันของร้านนี้นะครับนี่เลยเขาจะมีผัดไทยห่อแตกแต่ว่าตอนนี้เขามีมาเพิ่มคือผัดไทยฮาวาเอียน นี่เห็นไหม ลองชิมดูโอ้โหแล้วกุ้งตัวใหญ่มากแต่ไม่เป็นไรกุ้งผมเก็บไว้ก่อนผมอยากชิมเนื้อผัดไทยนะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง อืมอันนี้บอกเลยว่าเจอสับปะรดพอดี มันไม่ได้ไม่หวานมะขามนะพอเคี้ยวปุ๊บมันจะหวานเหมือนน้ำสับปะรดด้วยนิดๆผัดไทยห่อแตกโอ้มาดูเครื่องเขามีอะไรบ้างดูคุณผู้ชมมีหอย มีกุ้ง มีปลากรอบมีไข่มีโอ้โหหลากหลายอ่ะผมจะลองกินเส้นผัดไทยก่อนโอ้โหแต่ว่าดูแล้วร้านเนี่ย เนื้อกับน้ำผัดไทยเขาเนี่ย มันคลุกเคล้าได้ดีมากคือเข้าไปในเส้นเลยนะแบบเนี้ยเขาเรียกว่าอร่อยเข้าเส้นนี่อันนี้มีไข่กุ้งติดๆด้วยโอ้โห ผมเชื่อแล้วทำไมห่อแตก คุณดูกุ้งนี่กุ้งลายเสือตัวขนาดเนี้ย
Oh my god.
ห่อมันจะไม่แตกได้ไง อือเนื้อมันเยอะมากเลยอ่ะ เนี่ยคุณผู้ชม กุ้งลายเสือนะโอ้ยครบเลยจานเนี้ย นี่โอ้โหเข้าพร้อมกันเลยดีไหม นี่นะฮะ อือโอ้โหแล้วกุ้ง อือ อือ เต็มปากเต็มคำอ่ะสุดยอด อีกตัวหนึ่ง ที่ผมเก็บไว้กินทีหลังนะตัวนี้มานะไม่ควรพลาดเลยรู้ไหมเนี่ยเขาเก็บไว้ให้ผม กล่องสุดท้ายมีทั้งเผือกมีทั้งฟักทองมีหลายไส้เลยแต่ที่ดีงามก็คือว่า เนื้อตะโก้ด้านในอ่ะ มันไม่เหมือนเนื้อตะโก้ทั่วไปมันจะหนืดกวนมาแบบข้นๆแล้วกะทิหอมมาก กะทิจากทับสแกนี่คุณผู้ชมมันตักให้ดูนี่นี่โอ้คุณดูนะ ด้านในเนี่ย ด้านในเนื้อตะโก้เนี่ยจะเป็นแบบนี้เห็นไหม ฟินมากเมื่อกี้ผมกินไปไส้หนึ่งแล้วผมขอบอกเลยคุณผู้ชมมาไม่ควรพลาดเลยนะตะโก้ร้านเขาโทรมาจองก่อนนะก่อนจะไป สักหน่อยหนึ่ง ลืมไปว่าเรามีน้ำหยวนมาแหมมัวแต่ยอมติดคออยู่นั่นแหละนี่วันนี้เป็นน้ำฟักเขียวจากไต้หวันนะครับ แฟนรายการไปหากันใหญ่หาในแมคโครไม่เจอที่ไม่เจอเพราะเลยนะครับมันหมดขายดีคุณผู้ชมแต่เขาเพิ่มที่แล้วนะเดี๋ยวเขาจะมีขายในเซเว่นแล้วก็โลตัสแล้วไปซื้อทานได้เลยทุกอย่างหวานน้อยดีต่อสุขภาพครับสุดยอดอันนี้น้ำฟักเขียวไต้หวันไปชิมเลยครับ work มากของหยวนนะจ๊ะ คุณผู้ชมครับถ้าเกิดมาเที่ยวหัวหินนะครับลองแวะมาดูไม่ผิดหวังนะครับร้านนี้เขาเป็นกุ้ยช่ายนะครับแล้วเป็นกุ้ยช่ายเป็นคาเฟ่แล้วด้วยชื่อว่าร้าน
บ้านรักกุ้ยช่ายแป้งบางและผัดไทยห่อแตกค่ะ
อ่าเดินทางมายังไงครับ
เข้าได้สองทางนะคะ ทั้งหัวหิน แปดสิบแปด และหัวหิน เก้าสิบสี่ ค่ะ พอเข้ามาแล้วโทรมาก็ได้ค่ะ
ครับผมแล้วเวลามานี่วันเปิดปิดเขาไม่ได้เปิดทุกวันนะคุณผู้ชมฟังดีๆนะเวลาไหนเปิดปิดยังไงครับ
ค่ะ เราเปิดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะ ตั้งแต่เวลา สิบโมงค่ะ
วันนี้ผมมีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับมอบเป็นสัญลักษณ์นะฮะว่ารายการของเรามาเยี่ยมแล้วนะครับนอกจากนั้นนะครับเรายังมีเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนนะครับดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์นะครับหาซื้อได้นะครับที่แมคโครโลตัสแล้วก็เซเว่นนะครับและเดี๋ยวผมมีสติ๊กเกอร์ตี๋อ้วนชวนหิวติดเอาไว้ให้ด้วยถ้าเจอสติ๊กเกอร์แล้วก็ร้านนี้มาถูกแน่นอน ร่วมสนับสนุนโดยคิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ็ง ทำได้หลากหลายเมนูซอสอเนกประสงค์ตราตี๋อ้วนชวนหิวราดข้าวเปล่ากินยังอร่อยเลย รับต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 ับสวัสดีครับคุณผู้ชมช่วงนี้นะฮะเราก็จะเป็นช่วงที่มาเดือนละครั้งนะฮะเวลาไปกินอะไรอร่อยไปเจออะไรดีๆผมก็จะพยายามจะไปแกะสูตรให้ทำตามแล้วก็ทำกินที่บ้านแบบง่ายๆบ้านๆสบายๆเครื่องปรุงไม่เยอะมีแค่กระทะตะหลิวก็ทำได้แล้วในสูตรประจำตัวเองครับ ช่วงสูตรประจำตัวเอง เมนูนี้นะบอกเลยว่าเวลาผมไปหาหมอที่โรงพยาบาลศิริราชเนี่ยนะครับผมมักจะแวะไป ซื้อเมนูนี้กินอยู่เรื่อยๆซึ่งทางหมอห้ามไหมห้าม <laughs> แต่ก็ยังอยากกินไหมอยากกินนะเพราะอะไรเพราะมันคือหมูทอดชาววังวันนี้ก็เลย ทำเองเลยคุณผู้ชมทำเองเลยเพราะผมเพิ่งค้นพบว่านี่คุณผู้ชมซอสตี๋อ้วนนะครับซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวตัวตัวนี้เนี่ยสามารถทำได้หลายอย่างโดยเฉพาะวันนี้มาใหม่แล้วหมูทอดชาววังจะเป็นอย่างไรเรามาดูวัตถุดิบในการทำกันเลยนะครับคุณผู้ชมเริ่มต้นเนี่ยวันนี้ผมใช้หมูสันคอนะครับคุณผู้ชมตรงเนี้ยนะแล้วผมก็มีผงวิบวับมีน้ำมันงานะน้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บอะไรก็ได้พริกไทยง่วนสุนนะฮะแล้วก็เกลือของง่วนสุนนะฮะแล้วก็มีซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิว เริ่มต้นเราหมูครึ่งกิโลนี่นะฮะใส่ลงไปในชามผสมเลยใส่ลงไปเลยคุณผู้ชม จากนั้นเนี่ยก็หมักด้วยผงวิบวับครับ หมักด้วยผงวิบวับลงไปนะฮะหมูจะได้มีรสชาติจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ไม่มีอะไรครับแค่นี้เองนะฮะแล้วก็อาจจะใส่น้ำมันงาเล็กน้อยนะฮะเพราะว่าผมต้องการให้หมูมันหอมหน่อยๆน้ำมันงานิดนึง นี่เราก็หมักไปเลยครับคุณผู้ชมถ้ามีเวลาเนี่ยคุณผู้ชมก็ทิ้งเอาไว้สักประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ได้ ครึ่งชั่วโมงแล้วคุณผู้ชมลองมาลองผมวอร์มน้ำมันเอาไว้โอ้โห ลงไปทอดพอดีเลย วอร์มน้ำมันให้ร้อนแล้วก็นำหมูลงไปทอดเลยครับ นะลงไปทอดทอดไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชมทอดไปเรื่อยๆ เวลาผ่านไปคุณผู้ชมเราค่อยๆทอดนะทอดไปเรื่อยๆจนกระทั่งหมูมันเนี่ยเริ่มจะแห้งเป็นแบบนี้คุณผู้ชม เอาละเดี๋ยวผมจะกรองหมูไปพักไว้ก่อนนะฮะนี่ตักหมูมานี่เห็นไหม อ่าหมูก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ เอากระทะมาอีกใบครับชวับนี่โดเรมอนมาแล้วนะฮะกระทะอีกใบหนึ่งตรงนี้เราจะทำอะไรครับคุณผู้ชมเอาน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยมาใส่กระทะไปเลยครับ ผมใส่ลงไปเลยสองอันนะฮะเราก็ขอน้ำมันจากตรงนี้นิดหน่อยพอนะฮะนิดหน่อยไม่ต้องเยอะ อ่าเราก็ค่อยๆละลายน้ำตาลไปครับใช้เวลานิดนึงนะครับเพื่อให้น้ำตาลเนี่ยมันละลายจะเป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับใครหาน้ำตาลเป็นว่าเป็นน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลโตนดได้หมดเลย ตอนนี้น้ำตาลมันเริ่มละลายนะคุณผู้ชมอย่างเงี้ยจริงๆแล้วคุณผู้ชมสามารถใส่น้ำได้นิดนึงนะเนี่ยเดี๋ยวผมหยิบเกะโดเรมอนมาก่อนนี่น้ำคุณผู้ชมใส่น้ำได้นิดนึงแต่ไม่ต้องเยอะนะครับนิดเดียว อ่า ให้มันไปช่วยนะช่วยละลายตัวน้ำตาลได้เร็วขึ้นอย่างที่ผมบอกแหละหมูทอด ชาววังเนี่ยมันหวานนำ พอน้ำตาลเริ่มละลายนะครับเราก็ใส่นี่เลยซอสอเนกประสงค์ตัวนี้ลงไป มันจะช่วยทั้งความหอมความหวานแล้วก็ทำสีด้วยนะครับ เนี่ยใส่ลงไปเลยครับคุณผู้ชม ห้าหก ช้อนโต๊ะทีนี้หวานต้องตัดด้วยเกลือนะครับคุณผู้ชมต้องมีเกลือหน่อยนี่ใส่ประมาณตั้งเนี่ยเกือบช้อนชานะฮะใส่ลงไปก่อนยังไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่แค่นี้ก่อน เนี่ยมันก็จะได้สีที่สวยงามนะฮะ น้ำมันงาที่มีอยู่ตอนแรกใส่ลงไปด้วย แล้วก็เวลาคลุกเนี่ยเราต้องดูปริมาณหมูด้วยนะถ้าเกิดว่ามันเยอะเกินไปแต่บางคนชอบนะครับน้ำนองๆเอาไว้ราดข้าว เอาละ ตอนนี้ได้ที่แล้วผมว่าน่าจะพอดีนะ ใส่หมูลงไป ลักษณะมันก็คล้ายหมูหวานแต่ว่ามันเป็นคาราเมลหน่อยคุณผู้ชมเนี่ยน้ำมันก็เหลือนะครับเนี่ยน้ำมันก็เหลือเอาละเดี๋ยวผมจะจัดใส่จานแล้ว
เอาเหยาะเลย เอาใส่เลย เอาสาดเลย ใส่ไปให้มันอร่อย โน่นนิดนี่หน่อย โอ้ เป็นไงเป็นไงเป็นไง อร่อยจังเลย
เสร็จแล้วคุณผู้ชมนี่หมูทอดชาววังเอาเป็นว่าผมทำมาแบบนี้คุณผู้ชมก็ไปทำตามได้นะครับนี่ผมหยิบ ชิ้นติดมันมาก่อนเลยแล้วก็ข้าวเหนียวสักนิดนึง แต่ถ้าไม่เกรงใจนี่ใช้มือปั้นแล้วนะ จริง นี่นี่ฮะโอ้โหหมูมันจะแบบ หวานนอกเค็มในปลาแรมปลาแรมผมว่ากำลังดีนะหอม สบายเลยทำทีครึ่งโลไม่ต้องไปซื้อเป็นขีดแล้วคุณผู้ชมก็ลองทำกินดูนะครับเอาละครับใครมีสูตรดีๆนะครับอย่าเก็บเอาไว้เอามาร่วมสนุกกับรายการของเรานะครับเรามีเงินรางวัลมอบให้จากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับ สองพัน บาทนะครับและเรายังมีพริกแกงกระดกวันนะครับรสเข้มเต็มเครื่องเทศมอบให้หนึ่งชุดนะครับแล้วก็ยังมีซอสมะขามเปียกตราปรุงรสไทยหลากหลายผลิตภัณฑ์ครบครันทุกรสชาติแล้วก็ยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าจาก My Home มอบให้อีกหนึ่งเครื่องด้วยครับอย่าลืมนะครับสมัครเข้ามาได้เลยแล้วก็ดูจบเอาไปทำได้เลยครับสงสัยอะไร inbox เข้ามาถามได้ในรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับเดี๋ยวเราจะเอาสูตรดีๆมาฝากในครั้งต่อไปอีกกับสูตรประจำตัวเองนะครับ ตระกูลของคุณทำอะไรอร่อยเชิญมาโชว์สูตรเด็ดประจำตระกูลได้ที่รายการตี๋อ้วนชวนหิวรับไปเลย สองพัน บาทพร้อมของสมนาคุณสมัครได้ตามช่องทางนี้อย่าปล่อยให้ความอร่อยสูตรดีๆหายไปมาโชว์ให้เราชิมกันได้ในสูตรประจำตระกูล ร่วมสนับสนุนโดยต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศซอสมะขามเปียกตราปรุงรสไทยสะดวกสะอาดให้รสชาติมะขามแบบลงตัว บริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้ เย้ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงทัวร์ลงพุงนะครับคุณผู้ชมวันนี้เป็นอิ่มยกก๊วน เรียกได้ว่ามากินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการของเรารวมตัวกันมาได้นะครับคุณผู้ชมก็รวมกันมาได้ผมให้มากสุดสิบท่านเลยวันนี้นะครับก๊วนนี้มีชื่อว่า
นักร้องท้องอิ่มครับ
นักร้องท้องอิ่มคือต้องการมาอิ่มที่รายการนี้
ถูกต้อง
นะฮะ เดี๋ยวก่อนผมถามนิดนึงก่อนเห็นบอกว่ารวมตัวเป็นสมาคมร้องเพลงกันตอนแรกผมนึกว่าโทษนะนึกว่าสวแล้วนี่ยังวัยรุ่นยังอะไรกันอยู่เลยอันนี้รวมตัวกันร้องเพลงเป็นเพลงอะไรครับ
เอ่อพวกเรานะครับเป็นกลุ่มศิษย์เก่ามหาลัยประเทศจีนนะครับเป็นกลุ่มชุมนุมร้องเพลงจีน
อ๋อ แล้วเราจะเชื่อได้ไงว่าคุณร้องเพลงได้เอางี้คุณสิบคนที่อยู่ตรงนี้นะลองร้องให้ฟังสักท่อนนี้เพลงอะไรก็ได้เออพร้อมนะผมนับให้เอาหนึ่งสองสาม
怎能忘记旧日朋友，心中能不怀想？旧日朋友岂能相忘？友谊地久天长。
โอ้ยใช้ได้ใช้ได้เลยคุณผู้ชมเพลงนี้ความหมายดีเกี่ยวกับเพื่อนๆด้วย
ใช่ครับ
นะเพื่อนๆกันแต่เอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมเพื่อความเขาเรียกอะไรความมั่นใจว่าพวกเขาเป็นสมาคมจริงๆนะผมตามไปที่สมาคมเลยวันอังคารใช่ไหม
ใช่ครับ
เราตามไปเก็บภาพมาแล้วคุณผู้ชมไปดูเลยว่าเขารวมตัวกันร้องเพลงกันยังไงนะครับไปชมภาพเลยครับไป เอาละชมภาพไปเรียบร้อยแล้วปรบมือหน่อย แต่รู้สึกวันนั้นจะสวยหล่อกว่าวันนี้นะ
วันนั้นจัดเต็ม
จัดเต็มเลยนะ
จัดเต็มจัดเต็ม
จัดเต็มมีงงมีงานอะไรด้วยนะฮะแต่วันนี้ก็จัดเต็มเหมือนกันเห็นบอกว่าอยากกินของอร่อยชื่อวันนี้พูดไปคุณผู้ชมทางบ้านรู้จักดีแสนยอดแต่วันนี้ผมจัดให้พวกคุณเต็มที่เลยพร้อมไหม
พร้อม
กินข้าวมายัง
ยัง
ดีมากถ้างั้นเราไปดูนะครับว่าวันนี้แสนยอดซีฟู้ดที่พระรามสามแห่งนี้นะครับเขาเตรียมอะไรไว้ให้พวกคุณทานบ้างไปชมภาพเลยครับ
สวัสดีครับ ผมนำชัยเบญจรุ่งโรจน์ครับ เจ้าของร้านอาหารแสนยอดซีฟู้ดตรงถนนพระรามสามแล้วผมวันนี้ก็ได้เตรียมอาหารอร่อยๆไว้ต้อนรับคณะของคุณตี๋อ้วนชวนหิวไว้หลายอย่างเลยครับ ก็มีเป็ดย่างครับ กระเพาะปลาน้ำแดงครับ แห่กึนครับ ปลาหมึกไข่ทอดกระเทียมพริกไทยครับ เนื้อปูผัดผงกะหรี่ครับ ถั่วแขกผัดหนำเลียบครับ ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วครับ แล้วก็เส้นใหญ่ราดหน้าหมูคะน้าฮ่องกงครับ แล้วตามด้วยของหวานแปะกล้วยร้อนครับ ท่านผู้ชมสามารถมาทานกันได้ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่ ในราคาเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มากันได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านครับ
เย้ โอ้นี่ เกลียวกราวเกลียวกราวคุณผู้ชมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะวันนี้ผมพามาแสนยอดซีฟู้ดเนี่ยจัดอาหารเซตใหญ่สำหรับทานสิบคนเลยอรังไหมครับ นี่ผมจะบอกคุณให้นะเขามีเป็ดย่างใช่ไหมเป็ดย่างของที่นี่สุดยอดอยู่แล้วราดหน้าเนี่ยพวกเราเนี่ยได้มิชลินหมดเลยนะ โอ้โหพูดแล้วน้ำลายไหลเนาะอ้าวทั้งหมดนี้คุณผู้ชมนะครับถ้าอยากมาทานแบบนี้นะฮะแสนยอดเขาคิดราคาเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วมีตลอดปีสุดยอด ตกใจตกใจอ่ะลูกโอ้ตกใจอ่ะถ้าพร้อมแล้วหิวยังครับ หิวแล้ว ลุยมาเลย ทำได้หลากหลายเมนู ซอสอเนกประสงค์ตราตี๋อ้วนชวนหิวราดข้าวเปล่ากินยังอร่อยเลย วันนี้นะครับต้องขอบคุณร้านแสนยอดซีฟู้ดมากๆเลยนะครับให้ก๊วนนักร้องท้องอิ่มได้อิ่มสมใจอิ่มไหมครับ
ครับ
ดีมากเลยและนี่ครับเจ้าของร้านเฮียนำชัยของเรานะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มอบความอิ่มอร่อยให้ทุกคนเลยแล้วคุณผู้ชมก็สามารถมากินได้นะครับแวะมาได้เลยที่ร้านแสนยอดซีฟู้ดทั้งที่นี่และทุกสาขาแต่ว่าสาขานี้อยู่ไหนครับเฮีย
อยู่ถนนพระรามสามครับ
ครับ
ซอยสิบสองซอยวัดจันนอกครับ
เข้ามาสุดซอยนะครับติดริมแม่น้ำแวะมาได้เลยเปิดกี่โมงครับ
ครับ เปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงแล้วก็ไปปิดเอาตอนสี่ทุ่มครับ
ครับวันนี้ผมก็มีซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวนะครับวันนี้มอบให้ทดลองใช้หนึ่งชุดด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมแล้วถ้าเกิดอยากมากินฟรีกับรายการของเรานะครับมาได้เลยเป็นก๊วนเป็นเดี่ยวเป็นคู่เป็นครอบครัวไปกดไลค์แฟนเพจแล้วสมัครได้เลยกับรายการตี๋